สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่wadee Channel นะคะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะ ในช่องของวดีลีลาวดีกับหยกคนนี้แน่นอนค่ะ ก็ห่างหายกันไปพอสมควรนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้หยกกลับไปทำงานแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงทำงานนี้ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้สิ่งที่จะมาอวดคุณผู้ชมมาอวดเหรอ <laughs> แหมดูมีตังค์ไม่ใช่ หมายถึงว่าจะมาแกะของแกะลองกันนะคะ ช่วงที่หยกว่างๆเนี่ยนะคะ เชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนแหละเวลาก่อนจะนอนอย่างเงี้ยต้องมีสักนิดนึงนะแวะเข้าไปในตามแอปพลิเคชันนะคะไปช้อปปิ้งกันสักนิดนึงบางคนก็อาจจะถนัดในเรื่องของ การดูไลฟ์สดใช่ไหมคะแล้วก็กด F อะไรอย่างเงี้ยของหยกนี่ก็จะทั้งสองอย่างวันไหนที่นอนดึกอ่ะแน่นอนคือวันนั้นจะต้องมีการไลฟ์สดดูไลฟ์สดใช่ไหมคะที่เขาขายของที่เราชอบอะเนาะอย่างเสื้อผ้านะคะเครื่องสำอางรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะหยกเนี่ยไป ช็อปนะคะไปซื้อกระเป๋าสตางค์มาค่ะเป็นกระเป๋าที่เห็นแล้วรู้สึกว่าชอบนะคะเพราะว่ากระเป๋าตังค์เรามันก็ขาดแล้วเนาะก็เลยอยากได้อันใหม่ทุกอย่างอะเวลาซื้ออะคุณผู้ชมมันจะมีเหตุผลของมันตลอดแหละถ้าเราซื้อมามันจะมีเหตุผลให้เปลี่ยนตลอดถ้าทำไมใจเราอยากได้ใช่ไหม <laughs> วิธีการที่จะระงับกิเลสของเราก็คือทำไมคะ ซื้อเลยค่ะ <laughs> ถ้าไปบอกระงับไปนั่งสมาธิเราอาจจะแบบ ไม่ค่อยได้ซื้อเลยแล้วกันถ้าเรามีกำลังซื้อนะคะแต่ว่ากระเป๋าสตางค์ที่หยกซื้อมาวันนี้ราคาโอเคเลยนะราคาถูกนะคะแล้วก็ไม่แพงแล้วก็คือได้มาแล้วนี่ตอนนี้ยังไม่แกะเดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะจะดูว่า พอแกะออกมาแล้วเนี่ย <laughs> มันจะตรงปกไหมเดี๋ยวตอนแรกเนี่ยนะคะเดี๋ยวหยกจะขึ้นภาพให้ดูก่อนนะว่าเนี่ยที่หยกซื้อมานะคะเป็นแบบนี้เนาะในแอปในแอป Shopee นะคะหยกซื้อมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะแล้วก็ก่อนที่เราจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์นี่นะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะเราจะ มักจะดูดวงก่อนไหมเอ้ยเราเกิดวันพุธนะคะเราเกิดวันพุธนะพุธกลางคืนสีอะไรเหมาะกับเรานะคะซึ่งหยกก็เข้าไปดูเหมือนกันหยกก็เป็นชะนีหนึ่งในนั้นเหมือนกันเข้าไปดูว่าเอ๊ะ กระเป๋าสตางค์ที่เราจะใช้เนี่ยนะคะมันเหมาะกับเราไหมเราเกิดวันพุธตอนกลางคืน เสริมอำนาจบารมีตรงสีนี้เสริมความรักตรงสีนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหยกเป็นคนที่ไม่ค่อยมายนะคะซึ่งวันพุธเขาบอกว่านะคะวันพุธกลางคืนนะถ้าเป็นวันพุธกลางคืนเขาบอกว่าใช้กระเป๋าตังค์สีชมพูนะคะจะโอเคมากเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอไปดูราศีมีนหยกเกิดราศีมีนนะคะเขาบอกห้ามใช้สีชมพูค่ะ <laughs> วันพุธกลางคืนบอกว่าห้ามใช้สีเหลืองนะคะห้ามใช้สีเหลืองแต่ใช้สีชมพูได้แต่ราศีมีนบอกว่าให้ใช้ สีเหลืองสีโทนเย็นสีไปทางแบบโทนฟ้าเย็นหรือสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นการเสริมซึ่งมันก็ขัดกันอยู่อ่ะก็เลยกลายเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันซื้อกระเป๋าตังค์ฉันเห็นแบบไหนฉันก็ชอบแบบไหนฉันก็ซื้อแบบนั้นแล้วกันนะคะจะได้ไม่ต้องแบบว่ามานั่งเถียงกับตัวเองแบบ จะเชื่ออะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วทำไมเราก็คือคนใช้กระเป๋าตังค์ใบนั้นนั่นเองนะคะเอาให้เหมาะกับเราแล้วกันปกติเนี่ยกระเป๋าสตางค์เวลาที่เดี๋ยวขออนุญาตแกะไปด้วยเลยนะคะอันนี้ยังไม่แกะยังไม่มีรอยแกะนะคะได้มาแล้ววันนี้เลยสดๆร้อนๆแล้วก็มาทำคลิปแกะไปพร้อมกันนะคะ ช่วงของwadeeชนีอยากแกะของ เอ้พูดไปยังโอเค
ก็ต้องบอกว่ากระเป๋าสตางค์ของหยกเนี่ยเวลาเมื่อก่อนเวลาหยกจะซื้อเนี่ยนะคะหยกจะต้องหาที่มีใส่บัตรเยอะๆเพราะหยกเป็นคนบัตรเยอะมากนะคะบัตรประชาชนบัตรเครดิตบัตร gift voucher บัตรโอ้สารพัดบัตรสะสมแต้มนี่จะเยอะหน่อยบัตรสะสมแต้มนะคะพวกตามห้างสรรพสินค้าต่างๆอย่างเงี้ยหรือเติมปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่เดี๋ยวเราแกะให้ดูนี่นะคะตอนนี้แกะ ซึ่งมันจะดูบัตรเป็นส่วนใหญ่แต่ณปัจจุบันนี้หยกไม่ได้ค่อยได้ใช้บัตรเครดิตแล้วนะคะหนึ่ง มันเปลืองอ่ะมันเปลืองใช้บัตรเครดิตนะคะแล้วก็ เราอยากแค่พกบัตรประชาชนแล้วก็บัตรสะสมแต้มบางอันนะคะแล้วก็บัตรชำระค่ารถแค่นั้นเองนะคะไม่อยากที่จะแบบ พกบัตรอะไรไปมากกว่านี้นะคะคือถ้าหายหมดก็คือไปหมดเลยอ่ะแล้วต้องไปเสียเวลากับการนั่งทำเอกสารทีละใบทีละใบเสียเวลามากนะอันนี้แกะออกมาแล้วอุ้ยสีชมพูน่ารักมากเลยอ่ะตื่นเต้นจัง
ดูหน้าดิหน้าบานเป็นกระด้งเลยอ่ะ ฉันจะทำ นี่ค่ะ เห็นไหมอ่ะ พี่หมีน่ารักมากเลย เป็นใบที่กำลังแบบ เหมาะมือหยกเลยนะโอเคเลยนะ นี่นะคะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะคุณผู้ชม แล้วนี้ค่ะดูน่ารักมากลายหมีนะคะนี่เลยหยกสั่งมาจาก Shopee นะคะอย่างที่บอกไปว่าเราหยกซื้อมาในราคา145 บาทนะคะแล้วก็เขาเนี่ยมีโค้ดส่วนลดไม่ใช่โค้ดส่วนลดเป็นโค้ดส่งฟรีนะคะกลายเป็นว่าหยกซื้อมาในราคา150 บาทรวมส่งแล้วนะคะก็ถือว่าถูกมากอ่ะแล้วคือเรา แล้วผ้าแล้วคือแบบหนาหนามากค่ะ แบบไม่บางกรอบแบบแล้วโอเคอ่ะ เนี่ยมันมีคุณภาพนะคะใน หยกว่าคุ้มราคาของเขาเลยอ่ะ145 บาทนะ เป็น กระเป๋าแบบคล้องมือนะคะ นี่มีรายละเอียดเขาบอกให้เลยเขาบอกรายละเอียดด้วยนะคะวัสดุทำจากผ้าทอผสมไหมแท้เกรดพรีเมียมสีสวยมากอันนี้สีสวยจริงค่ะคือจริงๆแล้วมีหลายสีนะคะคุณผู้ชมมีสีแดงสีฟ้าสีชมพูอันนี้คือไม่ได้เลยจากร้านนะคือแบบว่า พอเห็นแล้วมันโอเคนะเราก็มาบอกต่อได้นะคะแบบ ให้คุณผู้ชมเผื่อเป็นใครที่กำลังหากระเป๋าสตางค์ที่มันแบบ คล้องมือชอบแบบคล้องมืออย่างเงี้ยแล้วข้างในก็ใส่แบบพวกบัตรอะไรได้นะคะ ก็ร้านเขาอยู่หนองคายนะที่หยกเห็นใน Shopee เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยส่งจากหนองคายแล้วหยกเนี่ยอยู่สงขลาใช้เวลาแค่ประมาณ 3-4 วันก็ได้แล้วอะแล้วที่ถูกใจคือ ซิปลื่นมากเลยอะ <laughs> เนี่ยแล้วก็คือคล้องมือได้นะ ใส่แบบโทรศัพท์มือถือได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะก็ เดี๋ยวหยกทิ้งลิงก์ไว้ให้อย่างที่บอกไปนะคะ ก็ลองไปกด search หาลองดูกันได้นะคะ ลองไปตัดสินใจนะคะว่าเอ๊ะ เราจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์แล้วก็แวะๆไปดูได้นะคะ เป็นน้องหมีแบบนี้น่ารักนะคะ เขามีชื่อยี่ห้อด้วยนะ หยกไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่าอะไรอะเดวิดดักเหรอ เดี๋ยวหยกใส่ไว้ให้นะคะ ใส่ชื่อไว้ให้นะคะ โอเค วันนี้มาโชว์แค่นี้แหละว่าดีชะนีอยากแกะของ <laughs> เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะถ้าหากว่าใครที่อยากจะซื้อกระเป๋าตังค์ใหม่เนาะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ วันนี้หยกลาไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย